ค่ะวันนี้เราก็จะมาทำขนมปังทำหน้าขนมปังเนยสดนะคะ ดูขนมปังเราอ้วนฟูมากเลย น่ากินมากเลย ก่อนที่เราจะทำทาหน้านะคะ เราก็จะเอาไม้มา จิ้มตรงกลาง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง เอาเนยมาวางไว้นะคะ เพื่อที่จะให้ขนมปังของเรามีความนุ่มนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้เนยสดของเรานะคะ วางข้างบนทุกลูกเลย เราจะหั่นเนยเป็นลูกเต๋านะคะ แล้วก็เอามาวางตรงนี้ วางทุกก้อนเลยนะคะ เพื่อที่เนยนั้นจะเข้าไปในขนมปังของเรา จะทำให้ขนมของเรานุ่ม แล้วก็หอมมากนะคะ เสร็จแล้วก็ทาไข่นะคะ เพื่อที่จะให้หน้าออกมา สีจะได้สวยๆไปเลยค่ะ ไข่ของเราก็จะผสมนม 1 ช้อนนะคะ เท่ากับไข่นะคะ ไข่1ช้อน แล้วก็นมก็ประมาณ1ช้อนนะคะ เอาใส่ไปเลยค่ะ ทาไปเลยค่ะ ในขณะที่เราทำหน้าเราก็วอร์มเตาอบไว้นะคะ อยู่ที่170นะคะ เราก็จะอบประมาณ15นาทีถึง20นาทีนะคะ เราจะต้องวอร์มเตาอบทุกครั้งที่เรา จะอบขนมปังนะคะ แล้วเราก็จะ ใช้ งาขาวนะคะโรยข้างหน้า โรยไปเลยค่ะ มันทำให้น่ากินค่ะ แล้วก็งาดำนะคะ งาดำมันก็จะทำให้มีสีสันขึ้นมา โรยไปเลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็ อีกอันหนึ่งนะคะ นี่ก็คือ เม็ดมะม่วงป่นนะคะ แบบป่นนะคะโรยไปเลยค่ะ ขนมของเราจะได้น่ากิน เวลาอบออกมาก็จะได้สวย หน้าแน่นๆค่ะ เต็มเลย โอเคค่ะ เราก็จะอบประมาณ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าออกมาเป็นยังไง 15 นาที โอเคค่ะ เดี๋ยว 15 นาทีเราจะมาดูด้วยกันค่ะ ขนมเราออกมาแล้วค่ะ พอขนมออกมาปุ๊บ เราจะทาเนย ทาเนยนะคะ ทาเนยอีกรอบหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะให้เนื้อขนมของเรามันเงาเนื้อขนมของเราก็จะได้เงาเงา น่ากินไหมคะ อันนี้จะข้างหน้าก็จะเป็นงาดำงาขาวดูมีสีสัน เมื่อเราทาเนยเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยากจะให้ขนมปังเรานุ่มขึ้นอีกนิดนึงเราก็เอานมใช้นมนะคะ เอามาเทข้างบนขนม ต้องเทตอนที่ขนมปังของเราร้อนๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้ขนมปังของเราดูดเอาน้ำนม แล้วจะทำให้ขนมปังของเรานุ่มขึ้นนะคะเดี๋ยวขนมปังก็จะดูดเอานมเข้าไปในเนื้อขนมปังหมดเลย ทุกก้อน โอเคค่ะ นี่คือขนมปังเนยสด นี่น่ากินไหมคะ โอเคค่ะ